พาดหัวข่าววันนี้ ลงทะเบียนเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดปีหกสาม ช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า พม.แจงชัด รับเงินย้อนหลัง เด็กเกิดหนึ่งมกราเป็นต้นไป แหล่งข่าวมาจากเพจ เฟซบุ๊ก เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดจากรัฐบาลก่อนอื่นต้องขอขอบคุณจากแหล่งข่าวก่อนนะครับ โพสต์ว่าแจ้งให้ทราบก่อนจะเกิดความสับสน เรื่องการจ่ายเงินย้อนหลัง ปีงบประมาณ สองห้าหกสาม ครับ ปีงบประมาณ หกสาม เริ่ม หนึ่ง ตุลาคม หกสอง ถึง สามสิบ กันยายน หกสาม เป็นปีงบประมาณแรกที่ไม่มีการจ่ายย้อนหลังถึงเดือนเกิดในกรณีลงทะเบียนภายในปีงบประมาณที่เด็กเกิด เหมือนกับปีงบประมาณปีก่อนๆ ลงทะเบียนเดือนไหน จ่ายย้อนหลังถึงเดือนที่ลงทะเบียนทุกกรณี จากสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า ทำให้ทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เป็นห่วงผู้ปกครองที่เพิ่งคลอดบุตรอาจจะไม่สะดวกเดินทางไปลงทะเบียนเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด เพื่อขอรับสิทธิ์ในเดือนที่เด็กเกิด จึงออกระเบียบฉบับที่สอง พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพิ่มเติม ประกาศณวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ว่า เด็กที่เกิดตั้งแต่มกราคม หกสาม สามารถลงทะเบียนได้ภายในวันที่ สามสิบ กันยายน หกสาม จะได้รับสิทธิ์ย้อนหลังถึงเดือนเกิด แฮชแท็ก ต้องเกิด หนึ่ง มกราคม หกสาม และลงทะเบียนตั้งแต่ หนึ่ง เมษายน หกสาม แฮชแท็ก แต่ไม่เกิน สามสิบ กันยายน หกสาม ถึงจะได้รับสิทธิ์ย้อนหลังถึงเดือนเกิด แฮชแท็ก เกิด หนึ่ง มกราคม แต่ลงทะเบียนก่อน หนึ่ง เมษายน หกสาม จะได้รับย้อนหลังถึงเดือนที่ลงทะเบียน แฮชแท็ก เพราะลงทะเบียนก่อนมีประกาศ คาดว่าจะมีดราม่า แอดมินจึงขอแจ้งเอาไว้ก่อน ขอบคุณแหล่งข่าวจากเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดจากรัฐบาลนะครับ หากแม่ๆท่านใดมีข้อสงสัย สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์ปฏิบัติโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด กรมกิจการและเยาวชน คอลเซ็นเตอร์ ศูนย์สอง สองห้าห้า ห้าแปดห้าศูนย์ ถึงเจ็ด ต่อ หนึ่งสองหนึ่ง หนึ่งสองสอง หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสี่ หนึ่งสี่เจ็ด และ ศูนย์สอง หกห้าหนึ่ง หกเก้าสองศูนย์ ครับ สายด่วนของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ซึ่งกระทรวงได้เพิ่มคู่สายจาก สิบห้า คู่สายเป็น หกสิบ คู่สาย ให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จะมีข้าราชการนักสังคม รวมไปถึงนักพัฒนาผู้ให้ข้อมูล